สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับ Creamy น้องสาวหล่าพากินพาเที่ยวเด้อจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินหยัง เห็นบ่จ้า เห็นเมนูบ่จ้า อันนี้ก็คือแกงขี้เหล็กเด้อจ้า แกงขี้เหล็กเด้อจ้า แกงแบบอีสาน แกงแบบทางบ้านเกิดหนูเด้อค่ะเด้อ แกงแบบบ้านๆจ้ะ เห็นบ่จ้า เด้อจ้าเด้อ ให้เบิ่งเด้อจ้า เห็นบ่ มีต้นหอม มีผักชีลาวเด้อจ้าเด้อ แล้วก็มีหอมแดงจ้ะ แล้วก็มีหนังจ้ะพี่น้อง เป็นหนังวัวเด้อจ้าเด้อ บ่แม่นหนังภาพยนตร์เด้อจ้าเด้อ <laughs> เนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก่อนอื่นก่อนสิพาพี่พาน้องกินข้าวกินน้ำเด้อจ้ะพี่น้อง ก่อนสิพาพี่พาน้องกินข้าวกินน้ำเด้อจ้ะ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับ Creamy น้องสาวหล่าพากินพาเที่ยว อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งนำเด้อจ้ะพี่น้อง จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ หรือว่าจะบ่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆที่ครีมได้ลงไปเด้อจ้ะพี่น้องเด้อจ้ะเด้อ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องมาเป็นกำลังใจ มาเป็น FC ใหม่ แล้วก็ขอขอบคุณ FC เก่า แล้วก็ FC ใหม่สุผู้สุคนนำเด้อจ้ะพี่น้องเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้มากินข้าวนำกันจ้า ติบข้าวน้อยอีกแล้วจ้ะพี่น้อง มีติบข้าวน้อยนำจ้ะ ติบข้าวน้อยเด้อจ้ะมื้อนี้ แต่แน่นในเด้อจ้ะ แน่นในเด้อจ้ะเด้อ มาจ้ะบาดนี้ มากินนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันจ้ะ เห็นบ่จ้ะ ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ เห็นบ่ นี่ค่ะ หนังยั่วๆจ้ะ หนังยั่วๆเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ หนังมีแต่ตอนใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง มาจ้า มากินนำกันบาดนี้จ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้า เห็นบ่ มาเด้อจ้า ซดน้ำฮ้อนๆจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ล่ะ แซ่บๆจ้ะ แซ่บๆ ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ะ มื้อนี้เด้อจ้ะ มาจ้า หิวแล้วจ้า หิวแล้วจ้า บ่รอแล้วเด้อจ้า ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะพี่น้อง มาจ้า กินนำบ่จ้า จ้าพี่น้อง <laughs> มากินนำกันจ้า อยากกินจ้ะพี่น้อง บ่ค่อยสบายปานใดนะจ้ะ อยากกินร้อนๆจ้ะ ขี้เหล็กนี่คือแบบว่า แม่ต้มมาให้จากบ้านเด้อจ้ะพี่น้อง ต้มมาจากบ้านจ้ะ แล้วครีมก็มาแช่ช่องฟรีซไว้เด้อจ้ะพี่น้อง แช่เย็นไว้ แช่แข็งไว้เนาะค่ะ เวลาที่ครีมอยากแกงซี้นะคะ ก็มาแกงทีละปั้นสองปั้นจ้ะพี่น้อง แม่เพิ่นจะต้มมาให้เนาะจ้ะเนาะ นี่แหละค่ะ หนังวัวกะได้มาจากตลาดนัดจ้ะ ไปตลาดนัดเมื่อวานนี้เนาะจ้ะเนาะ คิดอยากจ้ะพี่น้อง ข้าวใหม่พี่น้อง หอมหอมจ้ะ จ้ะ ข้าวใหม่ จั่งว่าเหนียวติดมือจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้ เหนียวติดมือหนูเลยจ้ะ เดี๋ยวนี้ ข้าวใหม่เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นกะ ข้าวใหม่เพิ่นกะว่า อย่ามาดนเนาะพี่น้อง มาดนแช่ไว้ดนน่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิเหนียวเนาะจ้ะ เนาะ ข้าวติดมือจ้ะ เหนียวสมชื่อเนาะจ้ะ เหนียวสมชื่อ ใส่ผักอีตู่ ผักบั่ว ผักชีลาวเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อเช้านี่ก็ต้มหนังไว้จ้ะพี่น้อง ก่อนไปเฮ็ดงานเด้อจ้ะ เปื่อยเลยจ้ะพี่น้อง หนังเปื่อยหนังนุ่มเลยจ้ะ กับผักหลายๆเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งแหน่ เด้อจ้ะ เดี๋ยวสิกินเพื่อ พี่ๆเพื่อนๆผู้เพิ่นอยู่ต่างประเทศเด้อจ้ะเด้อมาเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิกินเพื่อเพิ่นเด้อจ้ะเด้อ มาจ้ะ ซดน้ำร้อนๆจ้ะซดน้ำร้อนๆเบิ่งแหน่ ผักบัวหอมแดงพี่น้องเอามาแกงใส่นี่หอมๆเด้อจ้ะ แกงใส่ผักขี้เหล็กเนาะจ้ะเนาะ มีอัน ใบแมงลักพร้อมจ้ะพี่น้อง เนาะจ้ะ พี่น้อง ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ Creamy น้องสาวหล่าพี่พาน้องเนาะค่ะ มากินแกงผักขี้เหล็กค่ะพี่น้องเบิ่งแหน่เบิดถ้วยหนึ่งอะจ้ะพี่น้องจ๋า ข้าวก็เบิดติ๊บหนึ่งพู้นจ้า <laughs> มื้อนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้ามักถ้าชอบหรือว่าอยากแนะนำให้เฮ็ดคอนเทนต์อิหยังหรือว่าเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอิหยังก็แนะนำเข้ามาได้เด้อค่ะ หรือว่าเฮ็ดหยังบ่ถูกบ่ควรบ่เหมาะสมหรือจั่งใดก็ เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เด้อค่ะพี่น้อง จั่งใดน้องสาวหล่าสิได้เอาไปปรับปรุงสิได้เอามา พัฒนาเนาะค่ะช่องของเจ้าของให้แบบดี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 ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง จั่งใดก็มื้อนี้ก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้น้องสาวหล่านำเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าพ้อกันใหม่คลิปหน้าวิดีโอหน้าจ้ะมื้อนี้ต้อง ลาไปแล้วเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ